สบายดีพ like anyway> no pues ี่น uh ้องสบายดีพี่น yes? ้องสุขสุขคนโมน้ก็มานางกันเสียบ้านพี่น้องอยู่ข่างสนามวงเฮียนมอปลายน้ำมงพี่น้องเลยงองเสียพี่น้องงองเสียว บาดีพี่น้องยยเยยเงินพี่น้องเสีบานเลยี่นชุดตท่เนชดเเชื่อมเองดตอนนี้มปลายน้ามงนำไปลูกหนึ่งแล้วพี่น้องหนึ่งประตูต่อศูพี่น้องเลยเดินมัน้อมพี่น้องเดินมาเก็บบานแนะเออเยาวชนทางหลังเออสวยเก็บบานแนน เดินมันห้อมหมดพี่น้องไอ้เต้บปเดียวกับถึงเ้าเอาเอาเอาขาคืนมาพี่คนเดินทั้งก้กระโดดนี่อ๋อขาไว่อลไพี่น้องเอลย ม่นบังโลบเออมักยังกระยาเขาเล้เดินกูกรโดนนั่นกระโดนมาบ่เาต้นกระโดนไงไม่แต่ยไม่แต่คนดังมาเสียบานมานี่พี่น้องเอ้ยกูางรวมรวมคนดังมาเสียบานพี่น้องมหไ่เคี้ยวบอลแล้เอียงทังทันทั้งที่เอาโลดเอาโหลดาไปไปแล้วพี่น้องไปแล้วบ่าท่านเลยเกิดไปไปเลิารถิดไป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  เตือนน้ยามน่เปาอนน้อยูเว้ยว่ามาอไรแนน้อยก็เขาไว้ดจูปัปไวนเตไปเขาไปจประัจากลังของมอปลายนงเมาไไมเลี่จไปไปาสไดขู่ยังบาประเด็ทำไทไมะกอนี่งเอาไปแทนนีลได้กินหอมขนาดนี่หรอเอ้ย ตาลูน like so ีนอกปาะทไม่เลขชสาตะปกอบถือชิะได้โนบอลอยู่ใกล้ขนาดพี่น้องเลยเต็มาโลดเติมข้นมาม่เลบานยังไ่ทันงหรอยังได้บอลในที่ไม้ชดิมจะไปให้ไหมยังไม่ได้ชิดเลยเติมไม่เลอกเ หลอกล่ออยู่ตอนนี้ตอนนี้โดดระหลอกล่อเมสซี่ล่าก็ไล้วแ่ถสกัดได้เนาะอาบอไปนะมุจะได้บอลหลอกล่อคือเต้มเจ็บหลังเดคนทางไหนเขาจกัน้อยคนทางหลังเยบแล้วเหเููเปนลหลังหน่อยเนาะอาหมาเลโอ้ยมันสชื่เกนีเนาะ เปิดข้าไปยากรู้ดิบอดำสบายดีบดำมาเสียบานมามือนี้นะสบายดีบอดำเขียวหใหญ่บดมาเสียบานพี่น้องเลยเออพี่ดีเป็นน่ะเจียมดายัู เอ้บริาน่เองเจ้าบรแบนเอาเตไครงนไปทิ้งเตัดเตัไปเลยเเจ็ดสังลิปับเจานี่ฮะเอายิงนะเบแบตเอาเห็นแห้งเกินพี่น้องเลย แต่ละคนพี่น้องอากาศมันห่อนแห้งพี่น้องเลยใส่กุตักกีฬแนาีแทนผันลมพี่น้องนักกีฬาแห้งสี่ห่อนแห้งเนาะใช่แต่มาเรือออกเขาก็เย็นน้ำเหือแล้วมาเถอะมันมุนอยู่ในมือพี่น้องเออพไมไปไหไปไอเปล่เปลี่ยนเลยไปเลยไได้ไปเลีไ เสียดคางออกไปพี่น้องเอ้ยเกือบเป็นลิฟเกือบเป็นลิฟบ่อบอนบ่าวดำซิ้วคางออกไปนอนนอนนอนนดขึ้นมายั้งเอาบเนี่ยตอนทีมน้องวัดเปิดมากพี่น้องอ๋อคางไปอีกเลย สบายดีบ่าวดาวสบายดีจ๊แคทสบายดีหรอวะฟานไปสิสบายดีสาวจอยเสียบานเสียู้บ่าวเสียบ้บ่าวพี่น้องเลยอ้ย để sẽ đốt sốt xong, Đến xin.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  nhanh vô đi <laughs> Đến xin. Đến xin. Sao trời, chạy, con chạy, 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 ถนะือว่าขึนมาเทาดิบฉุเนีเป็การใหม่จ้าก่เจ้าเ่าออกจังแล้วบนองหวัดตอนนี้ทีมน้องหวัดมงขึ้นมาตอนนี้ทีมน้องหวัดกำลังลากขึ้นมาพี่น้องลีใช่ลาไป มปลายนามงสกดได้พี่น้องเลยโอ้ยอ๋อคางไว้พี่น้องเลยจบครึ่งแรกพี่น้องตอนนี้มอปลายนมงนำหนึ่งประตูต่อศูนพี่น้องเยน้องหวัดศูน ครึ <cin stereotype> ่งสองกำลังสิเริ่มขึ้นพี่น้องกำลังเริ่มขึ้นแล้วครึ่งแรกจบไปต่อครึ่งสองพี่นองเลยยิงแอค่นลกจรึ้อลอคองเ้ค่ไปองพน้องเัน้ากอน้่งไเสียน้ย บ่าวดำสบายดีแล้วบ่าวดำนะสเอาอีกแล้วบ่าวเนยนี่ตืหลายรอบเถอะวะกองเสียพี่น้องเ้ยเพียบเลยกองเสียเพียบพี่น้องหลายขนาดเสียคางเช้าน้ำบ่่เสียบานบ่ เสียขาสนามพี่น้องเลยยาเออกขาสนามปทางผิดไหน่อยออกขาไปแบบพี่น้องางทไปมันหเลข1็นเเลขวยเลี้ยงหนึ่งโอ้โสาวพี่น้องสาวหน่อยจะไปงลังหมายเลข19หมายเลข19าูเติไปถาชให้น้อง

จิ้มนองวาดลากจี้ปาี่น้องวาย่งไรจังว่าดิออกลังเนี่ลินบงบ้านมาลิยังษนะมาลิซองข้าวอส่ยัอ๋อลิฟชนะเอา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 พยายามบิดเบาๆควาเดินพัเนเดินห้อมเนาะาวอไปนหมายเลเติมไปทางตีวายไม้เลสาม สิบสมามเติมมาิบามบิดคู่กันยังได้บอลเติมมาไปได้เตเข้ากันน็อกกัน่เาไหมหมเยสิบอปดมาย์สิบดาตูให้เข้าไปยิงออกไปนวงลากจี้ขึ้นไปส่งมา้เสามเบอร์สมเปิดขึ้นไปโดนสกัดได้แต่กาว่าติได้พี่น้องลากไปตอนนี้เขาบ่โดนสกออกลังไปพี่นอง เป็นมาเลิกที่สุดเาทราบผมว่าเวลาเอาควมสำคัยินออกไปสกัดโดนสกัดออกข้างไว้พี่น้อง หมายเลขตือน้ำเชือเขามาแตถึงกองหลังตือน้เชืหมายเลขครบตัวีดีเตอนเข้ามาได้การตือทมสกัดได้ส่งไฮเบอร์ิบแดสิบแปดลางตอนนี้หลอกล่อส่งไฮเบอร์เจเบอร์เจ็ดทบ้านลุดเข้มาแต่ก่อนนำนำได้าร tìm chip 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 ตอนนี้ทีมอปายน้ามงนำทีมน้องวัดสามศูนย์นี่ต้องเลยต่อมาอีกกระบายเลขเซเอถือวารวบรวาประตูจากการนิงของทางเวียนมาปเฮาปัจจุบันนี้เนอถือวานับไปแล้วเอ สามศูนย์ไปน้องทีมโมบายหน้มงนำทีมน้องหวัดสามประตูต่อศูนย์ไปน้องเลยตามชมกันต่อไปพี่น้องเอลยตอนนี้ทีมน้องหวัดได้ฟรีคิกพี่น้องได้ฟรีคิกแล้วอยากเฝ้าคนใน้ฟีคิกและอยาเฝ้าคนพี่น้องเลยตอนนี้เบอร์หกกำลังจะยิง เีา่ติดนบล็อกพีน้องเลยยนได้ิดกำแพงเอาเลยเจานีไดตอนนี้ทีมน้องวัดกำลังลากจี้เข้าไปพี่น้องยังไดจังว่าดิออกล้างประตูไปพี่น้องเลยไป้อยังใหญ่ก็เป็นกมานี้าดนี่ิยัปิดบาดแผลปิดสิ เบนซินเตมไปไหมนึกซไมชิปตมาเลยเดินเข้าไปไมิปจะทำได้บ่นนตาขอเข้าไปบเอิมเข้าไปเบนซินเจอโมบายนามงศี่น้องเลยบริทีมท้งหวัดเด้พี่น้องทีมเบนซินเจ้ามบายนามิลทีมเบนซินเจอโมบายนามงมาทางเข้าไปพี่น้องเลยทีมว่าพดมือเก่าทีมไหน1 คู่แรกก็จบไปคููที่สองกลังจะลงพี่น้องโฆษณาสะจ่อยวางไดนี่นะฮะทีมอปายนามงขนาบอสามศูนย์สามศูนย์ฟาตเสียงจนเบิดสาจอยอุยัเซียบานพี่น้องอัเสียงจนเบิร์ดเสียงกนโบมีพี่น้องคููที่สองกลังจะลงพี่น้อง คู่แรกผ่านไปคู่ที่สองก็ตามมาขอต้อนรับกองทัพนักกีฬาพี่น้องเฮาเออจากเป๊บสี่ทางน้ำบาเฮาในการทางเมคาซิกน้องนมเขียดน้อซื้อน้ำบาไม่ข้าซิกน้ำบาน้องเป๊ปซี่ ขาดท่าแท่ยิ่าซิ่งน้องนกเขียนน้องแป๊บสี่บันนาว่ากูที่สองกำลังสิลงพี่น้องแล้วเขาปิดคลิปแยกสถานีพี่น้อง จังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใใจทำคลิปต่อไปเนาะซัมนี้ล่ะพี่น้องพอกันใหม่คลิปหนาพี่น้องเอ้ย